ส่วนงาน มีท เดอะ เพรส ซีเกมในวันนี้ทีมชาติไทยชุดซีเกมก็หวังคว้า สิบ เหรียญทอง ส่วนมวยสากลนั้นหวังถึง เก้า เหรียญทองทีเดียวครับ ในวันนี้นะครับงาน มีท เดอะ เพรส ซีเกมครั้งที่ หก จัดโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมาแถลงความพร้อมของสมาคมกีฬาวันนี้เป็นคิวของยูยิตสูนะครับรองศาสตราจารย์ดรชันชัยสุขสุวรรณนายกสมาคมมั่นใจลูกทีม เก็บตัวมานาน สี่ ปี และก็มีผลงานดีระดับโลกและทวีปล่าสุดเวิลด์เกมส์ได้มา สาม ทอง ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ก็หวังว่าจะคว้ากันได้อย่างน้อย สิบ เหรียญทองจาก สิบแปด รายการทางด้านมวยสากลนักมวยชายหญิง สิบเจ็ด รุ่น ก็มีความพร้อมมากจากนี้ไปจะส่งไปเก็บตัวที่อุซเบกิสถานครับเชื่อว่าจะได้ไม่ต่ำกว่า เก้า เหรียญทอง มวยไทยสมัครเล่นจัดทั้งหมด สิบแปด รายการนะครับ นักมวยไทยมีดีกรีระดับแชมป์โลกแชมป์เอเชียและแชมป์เวทีราชดำเนิน จะช่วยกันคว้ามากถึง สิบ เหรียญทองลุ้นจากมวยชาย เจ็ด รุ่นหญิง สาม รุ่นครับ เปตองแม้ไม่มีสมาคมกีฬารองรับ แต่ก็มีคณะกรรมการกลางกีฬาเปตองเข้ามาดูแลนะครับ ยืนยันเลือกนักกีฬาอย่างโปร่งใส และได้ชุดที่ดีที่สุดมั่นใจคว้าอย่างน้อย สี่ เหรียญทองจาก สิบเอ็ด อีเวนต์ ส่วนวูซูซีเกมส์ครั้งที่แล้วได้มา หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เงิน สอง ทองแดง คราวนี้จัด สิบสี่ อีเวนต์เชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเดิม ตั้งเป้าคว้า สอง เหรียญทอง ขณะที่ สี่ กีฬาสาธิตก็หวังจะสร้างผลงานให้ดีที่สุดให้กับทีมชาติไทยครับ สรุปภาพรวม มีท เดอะ เพรส ซีเกมหักนับเฉพาะกีฬาที่ชิงเหรียญอย่างเป็นทางการเป้าหมายคว้ารวม สามสิบห้า เหรียญทองนะครับล่าสุด สามสิบแปด สมาคมกีฬาแถลงข่าวตั้งเป้ารวม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญทอง ครั้งต่อไปครั้งที่ เจ็ด ของ มีท เดอะ เพรส ซีเกมจะมีอีก สิบหก สมาคมกีฬามาแถลงความพร้อมนำโดยสมาคมตะกร้อนะครับ